ฐากูร อดีตสามีเป็กกี้ ศรีธัญญา เปิดตัวรักครั้งใหม่ หวานน้ำตาลเรียกพี่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อคู่รักต่างวัยอย่างสาวเป็กกี้ ศรีธัญญา และหนุ่มรุ่นน้องฐากูร ประกาศยุติสถานะความสัมพันธ์ไปเมื่อปลายปี 2566 ที่ผ่านมา ล่าสุดฐากูรก็ได้ move on แล้ว ด้วยการโพสต์ภาพคู่สาวคนรู้ใจ เปิดตัวแบบหวานฉ่ำ ซึ่งในแต่ละภาพมีทั้งกอดหอม แถมยังโพสต์แคปชั่นแบบหวานฉ่ำ ขอบคุณที่เข้ามามอบความรักให้ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง Reach out touch me ซึ่งสาวคนในภาพเป็นคนเดียวกับที่เคยมีข่าวกับฐากูรก่อนหน้านี้นั่นเอง โดยฝ่ายชายก็ได้ออกมาปกป้องฝ่ายหญิงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยุติความสัมพันธ์กับเป็กกี้แต่อย่างใด ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตแสดงความเห็นจำนวนมาก อาทิ ดื่มกาแฟไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้วจ้า เพราะระดับความหวานมาเติมใจ สมกันดีบวกมีเวลาให้กัน น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ น่ารักเป็นธรรมชาติ ขอให้มีความสุขกันทั้งคู่นะคะ หวานเจี๊ยบคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมเป็นต้น